โอ้โห สุดยอดครับ ชิ้นใหญ่มากอลังการนะฮะ อันนี้ทำเองหมดเลยหรือเปล่าครับ
เองครับ
โอ้ อันนี้มาขายวันละกี่ชิ้นครับพี่ฮะ
วันหนึ่ง800กว่าชิ้นครับ
800กว่าชิ้น แม่ค้านี่ทำไวมากเลยนะฮะ ขนาดนี้ยังไม่ทันนะครับไวขนาดนี้นะครับ โอ้โห ขนมปังนี้แบบว่าโคตรนุ่มเลยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดหนองแขมนะครับเขตหนองแขม กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ มีอีกร้านนึงนะครับ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับขายดีมากเลยนะครับร้านนี้ครับ ลูกค้าลุมนะฮะ ก็เป็นร้านขนมปังนะครับขายชิ้นละ25 บาทนะครับชิ้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ว่า ขนมปังทางร้านจะน่ารับทานแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ร้าน ขนมปังแล้วนะฮะ ก็ปอนด์ละ25 บาทนะครับ ขายถูกมากนะครับก็จะมีลูกเกดนะครับ อันนี้เป็นลูกเกดนะครับเป็นฝอยทองนะครับ ไส้กรอกแฮมนะครับ สังขยานะฮะ หมูหยองลูกเกดนะครับ หมูหยองมายองเนสนะฮะหมูหยอง ถั่วแดงเผือกนะครับ นู่นนะฮะ ขายดีไม่ขายดีฮะดูครับ กล่องด้านหลังนะครับ ไม่รู้กี่ชิ้นนะครับแต่ละวันนะแต่ดู กล่องที่ใส่ครับด้านหลังก็รู้นะฮะว่าขายดีขนาดไหนนะ
ฝอยทองจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
อันนี้ฝอยทองนะครับ ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะ
ไส้กรอกแฮม
ไส้กรอกแฮมค่ะ 3
สี่ก็ได้ค่ะ
ได้จ้า
ขอแยกถุงนึงนะคะ
ได้ค่ะ สั่งได้เลยค่ะพี่
โอ้โห สุดยอดครับ ชิ้นใหญ่มากอลังการนะฮะ อันนี้ทำเองหมดเลยหรือเปล่าครับ
เองครับ
โอ้
ทำเองทำส่งด้วยนะ
ทำส่งด้วยนะฮะ อันนี้มาขายวันละกี่ชิ้นครับพี่ฮะ
วันหนึ่ง800กว่าชิ้นครับ
800กว่าชิ้น โอ้โห ดูนะฮะลูกค้านะครับ ลูกค้าเข้ามารวมตลอดนะฮะ ขายโคตรดีครับ ร้านมาขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
มาถึงนี่ตี 5ครับ มาตั้ง10 โมงก็เก็บแล้วครับ
ขายตี 5ถึง 10 โมงนะฮะครับ
สั่งเลยครับ หมูหยองลูกเกดค่ะ หมูหยอง
เอาหมูหยอง หมูหยองแล้วก็หมูหยองแวะซื้อเลยพี่แวะเลยจ้า
อันเดียวนะพี่เนาะ
นี้เลยจ้าพี่ข้าวเหนียวจ้า
ขอโทษนะ
ก็แฮมชีสสอง
โอ้ ลูกค้านี่แห่ซื้อเลย
เหลืออันนึงเป็นเนยน้ำตาลนะคะ
ใช่ครับ โอ้แล้วพ่อค้า
ร้านชื่อร้านเลยนะครับเนี่ย
น้องเนยครับ
ร้านขนมปังน้องเนย
ใช่ครับน้องเนยเบเกอรี่
น้องเนยเบเกอรี่
search ได้เลย search ได้เลย
ครับ มี Facebook ด้วยนะฮะ
มีครับมีเฟซบุ๊กมีไลน์ครับ
ร้านขนมปังน้องเนยเบเกอรี่ นะครับ ใครที่สนใจนะครับขนมปังนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะฮะ
10 พอ ขอบคุณค่ะ
เอาหมูหยองลูกเกด เบอร์โทรก็มีนะ
อันนี้สามารถ โทรได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโทรได้ครับ
ใครสนใจ
ครับ
ขนมปังนะ
ใช่ครับ
ก็ใครสนใจขนมปังนะครับโทรมาได้นะครับเบอร์094นะฮะ5402549นะครับ โทรมาได้นะฮะ ก็ราคาส่งก็จะอีกราคาหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
25 20 บาทครับ
ราคาส่ง20 บาท
ครับ
นะครับผม คุณผู้ชมก็เอาไปขายนะอันละ25อะไรประมาณนี้นะครับก็เท่าพ่อค้าก็ได้นะ
อะไรไหมคะข้าวเหนียวปิ้งไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ เหลือสองอย่าง
เดี๋ยวแป๊บ 2ชิ้นแล้วครับได้แล้ว3เหรอครับขอโทษนะ
แม่ค้านี่ทำไวมากเลยนะฮะ ขนาดนี้ยังไม่ทันนะครับไวขนาดนี้นะครับ
ของพี่สามนะคะ ลาเต้กับไมโลปั่น เท่าไหร่นะคะ อันนี้หมูหยองน้ำพริกเผานะ
ขนมปังนี่หน้าตาคล้ายกันหมดเลยนะฮะแต่ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรบ้างนะฮะ <laughs>
ฝอยทองเหรอ
อ๋อเขาจะมีงานะฮะ
ใช่ครับ
มีงามีงาขาวงาดำนะครับ
ไปครับ
ถ้าไม่รักก็คงจะไม่ไปวันนี้นะวันนี้ก็ทำไปก่อนไม่ต้องบ่นเหนื่อยนะ
แฮมนะครับ
มีอะไรต่อ ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
มีทั้งหมดกี่ไส้นะครับขนมปังที่ร้าน
12ไส้ค่ะ
12ไส้
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้ว
จะมีตามป้ายเลยค่ะพี่
ครับผม เราขายมากี่ปีแล้วครับ
จะเข้าปี15แล้วค่ะ15 ปีแล้ว
15 ปีแล้วโอ้ ขายมานานแล้วนะครับเนี่ย
นำมานานมากแล้ว
วันอาทิตย์วันเดียวครับขายที่นี่
วันอาทิตย์เหรอเดี๋ยวนะเราไม่ได้ประจำมาค่ะ
อ๋อไม่ได้ประจำเหรอฮะโอ้ถ้าใครมาชิมนี่ก็ต้องมาเสี่ยงดวงเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
โอ้ใครมาชิมไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับร้านนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไส้กรอกแฮม ต้องเรียกว่าขนมปังเสี่ยงดวงนะครับ
ถูกต้องเลย
ครับ
กับ
แล้วไส้เผือกครับ
ได้ค่ะ
โอ้ดูเหมือนแบบ จะนุ่มมากเลยนะฮะขนมปังนะครับ
ไส้กรอกแฮมนะพี่น้อง
ครับ
นุ่มๆเลย
ได้คุยกับแม่ค้าแค่แป๊บเดียวเองนะฮะ
คือไม่ค่อยมีเวลา
ที่ร้านนี้ พ่อค้าแม่ค้านี่ไม่ค่อยมีเวลาคุยนะฮะ
ค่ะ แฮมชีสค่ะ เอาเหรอไม่ชีสเหรอ
เอาไว้หนึ่ง
อ๋อขอโทษจ้ะขอบคุณค่ะ แฮมชีสค่ะ อะไรคะแบบนี้
ไส้ไหนขายดีสุดครับ
มีเป็นไส้กรอกแฮมแฮมชีสลูกเกดขายดี
โอ้
ก็ไปทุกไส้แต่ว่า
ไปทุกไส้
ไปหลังค่ะ
อืม
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้อะไรคะลูกเกดหมูหยอง
เกดหยอง
ไส้กรอกแฮม
มองไส้กรอก
เอา
แฮมชีส
เอาเนี่ยกล่องนึงตัวเองเอาไหม
เอาไหม แล้วเป็น
อันนี้ค่ะ
แฮมชีสจ้ะ
ไม่เอาเหรอ เอาอีกกล่อง
เอาสองนะคะ
จะวางไม่ได้วาง ใส่คนละถุงนะ
ได้จ้า
ทำไมวันนี้มาขายตรงนี้เลยพี่จะกลับบ้านนะพี่จะเห็น
วันนี้โชคดีได้ที่ข้างหน้า
ไม่ใช่ธรรมดาเห็นขายข้างหน้า
ใครที่จะมาชิมนี้ต้องเดินหาเลยนะฮะ
ธรรมดา
ต้องเดินหาเลยนะครับ
อันเท่าไหร่คะ
อันละ25 2 อัน 50ค่ะพี่โอเค ถูกไหมคะขอบคุณค่ะ
ได้เป็น หมูหยองน้ำพริกเผานะฮะนี่ครับ โอ้โห ขนมปังนี้แบบว่าโคตรนุ่มเลยครับ ยังไม่เจอไส้นะฮะ เนื้อปลา นุ่มมาก นี่ครับไส้ ไส้หอมพริกเผาอร่อยครับ ขนมปังนุ่มหอมนะครับ จะอร่อย ต้องมาลองครับร้านนี้ครับถูกนะครับ แต่ว่าต้องวัดดวงนะครับ ว่าจะขายไม่ขายนะครับว่าจะมาวันไหนนะครับ ก็ลองโทรมานะครับเดี๋ยวผมลง เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ครับผมเชิญชวนคนมาชิมหน่อยนะครับครับผม
ค่ะ เชิญแวะมาชิมได้ขนมปังน้องเนยเบเกอรี่นะคะนุ่มๆนิ่มๆนะคะ
ครับ ครับ
มาถึงที่ตรงนี้ประมาณตี 4ถึงประมาณ10 โมงค่ะ
ครับผมประมาณที่
แวะชมแวะดูก่อนได้จ้ะ
ครับผมทุกชิ้น25 บาท
ใช่ค่ะชิ้นละ25ถ้าส่งก็20ค่ะ
โอเค ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาซื้อรถไว้ใช้รถมือสองราคาถูก ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สามารถกรอกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ